คราวด้านหลังสถานีเพื่อไปยังชานชาลาที่ก่อสร้างใหม่ชานชาลาที่2สถานีบ้านโป่งต้องขออภัยในความไม่สะดวกมาณโอกาสนี้ด้วยค่ะ การโดยสารได้ที่ชานชาลาที่ก่อสร้างใหม่ชานชาลาที่1ซึ่งอยู่ด้านหน้าอาคารสถานีหลังใหม่ โดยให้ท่านใช้ทางเดินชั่วคราวด้านหลังสถานีเพื่อไปยังชานชาลาที่ก่อสร้างใหม่ชานชาลาที่1สำหรับท่านผู้โดยสารที่มีตั๋วโดยสารชั้น 3 อัตราพิเศษราคา 20 บาท และ 30 บาท ให้ท่านรอรับการโดยสารได้ตรงบริเวณใต้โครงหลังคาเหล็กสีเหลือง ผู้โดยสารโปรดทราบ ผู้โดยสารที่จะเดินทางไปกับขบวนรถเร็วขบวนที่ 170 ต้นทางจากสถานี
ถ่ายช่างเครื่องเลยนะฮะ
Yala สุดปลายทางสถานีกลาง Krungthep Aphiwat ขบวนรถเที่ยวนี้จะเข้าเทียบในชานชาลาที่1สถานีบ้านโป่งต้องขออภัยในความไม่สะดวกมาณโอกาสนี้ด้วยค่ะ ผู้โดยสารโปรดทราบ ที่นี่สถานีบ้านโป่ง ที่นี่สถานีบ้านโป่ง ชานชาลาจะอยู่ด้านซ้ายของขบวนรถโปรดระมัดระวังอันตรายขณะก้าวขึ้นลงจากขบวนรถ และโปรดตรวจสอบสิ่งของสัมภาระของท่านให้เรียบร้อยก่อนขึ้นหรือลงจากขบวนรถด้วยค่ะ ขบวนรถจอดเทียบสถานีบ้านโป่งในชานชาลาที่1ขณะนี้เป็นขบวนรถเร็วขบวนที่ 170 ต้นทางจากสถานี Yala สุดปลายทางสถานีกลาง Krungthep Aphiwat ขอความกรุณาผู้โดยสารทุกท่านโปรดอย่าใช้บริเวณบันไดทางขึ้นลงหรือบริเวณข้อต่อของขบวนรถเป็นที่โดยสารเนื่องจากท่านอาจจะได้รับอันตรายร้ายแรงได้ค่ะ ขบวนรถเที่ยวนี้เมื่อออกจากสถานีบ้านโป่งไปแล้ว จะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีนครปฐม สถานีศาลายา สถานีบางบำรุเป็นสถานีต่อไปตามลำดับค่ะ สถานีบ้านโป่งในนามของการรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการของการรถไฟในการเดินทาง ขอให้ผู้โดยสารทุกท่านเดินทางสู่จุดหมายปลายทางโดยสวัสดิภาพและหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในการเดินทางครั้งต่อไปการรถไฟคงมีโอกาสได้ให้บริการท่านอีก ขอขอบคุณค่ะ